อ่ะส่วนช่วงนี้ค่ะจะพาไปแหล่มหกรรมลันลารวมคนรักสวนป่ากันบ้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางนายกอบจ.สงขลาค่ะได้เปิดกิจกรรมมหกรรมลันลารวมพลคนรักสวนป่าเพื่อการกุศลครั้งที่หนึ่งนะคะเพื่อรำลึกถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ค่ะ เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2568 ค่ะ นายสุพิษพิทักษ์ธรรม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมมหกรรมลันลารวมพลคนรักสวนป่าเพื่อการกุศลครั้งที่หนึ่งพร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา ประธานสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดสงขลาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานค่ะ
โดยในงานมีกิจกรรมมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการแสดงรายรำจากเทศบาลตำบลพะวงแล้วก็กิจกรรมซุมบ้านี่ท่านนายกออกแรงเองเลยนะออกกำลังกายโชว์ไปเลยนะแล้วก็มีการแสดง line dance ค่ะซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแล้วก็หันมาสนใจในการออกกำลังกายทำร่างกายให้แข็งแรงป้องกันโรคภัยอีกทางยังช่วยผ่อนคลายความเครียดเนื่องจากกิจกรรมดังกล่าวค่ะจัดขึ้นในสวนป่าเปรมก็ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่เขียวขจีประกอบกับทางด้านเสียงเพลงการข่าวจังว่าก็จะเหมาะสมกับคนที่เป็นพี่น้องประชาชนทุกเพศทุกวัยนี่ซุมบ้าต้องออกแรงเยอะๆจริงพี่ก็ชอบเหมือนกัน
โอ้ ชอบมากเลยนะอยากไปรวมมัง
โอ
ทางนี้ค่ะมากำละลารวมพลคนรักสวนป่าเพื่อการกุศลครั้งที่หนึ่งค่ะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างองค์กรและก็หน่วยงานต่างๆนะให้เกิดความรักความผูกพันและก็รำลึกถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ค่ะประธานองคมนตรีและก็รัฐบุรุษของคนจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ
้ นี่นะ